สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ แลบ อันนึงเป็นเรื่อง Spectral Signature นะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของลายเซ็นเชิงคลื่น นะครับของดาวเทียม อันนี้คราวนี้มาเป็น แลนด์แซท แปด นะ แลนด์แซท แปด Surface Reflectance ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากรองเอา ภาพแรกนะครับในช่วงระหว่างเดือน ตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงธันวานะครับของปี สองพันยี่สิบ เอาภาพแรกที่มีเมฆน้อยนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะดูพลอตออกมาเป็นค่า spectral signature ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ว่าตอนเลือก training area เนี่ยเเรา เลือกถูกไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่จะคอยบอกว่า training area เราโอเคไหม เราก็จะใช้ในส่วนของ นี่นะฮะเลือกพื้นที่ พื้นที่โดยใช้ geometry อย่างเงี้ย นะ อันนี้ อาร์ โอ ไอ ของเรา แล้วก็จากนั้นก็ urban นะครับ เราเลือก urban ในเขตเมืองสีแดงๆ ก็คือเมืองพิษณุโลกเนี่ย นะครับ อันนี้คุมแบบ polygon เลยนะครับ แล้วก็ agriculture คือการเกษตรนะเราก็เลือกตรงนี้นิดนึง เราใช้ polygon แบบตัวนี้นะครับ จะมีการ setting อยู่แล้วก็ water นะครับ แหล่งน้ำแล้วก็ barren หรือว่า bare soil นะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ดินเปิดโล่ง แล้วก็ป่านะเดี๋ยวเราลองมาดูพลอตกัน นะครับ เปรียบเทียบกัน ตรงนี้นะ อ๋อ อันนี้มันต้อง ขอเริ่มตรงนี้นะครับ <coughs> ขอเริ่มก็คือ เราเอาภาพครับ ภาพตรงนี้ มาเลย พิษณุโลกนะครับ อันนี้พิษณุโลกมา กรองภาพด้วย อาร์ โอ ไอ แบบจุด อ่า จุดนี้ยังเรายังไม่ได้ทำ เรา copy มาก่อน แบบจุดก็คือ นี่ เราต้องการ ภาพ บริเวณนี้นะครับ แล้วมันจะคุมไปสุโขทัยด้วยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อมัน มันจะออกมาตรงนี้ เราก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น R O R O I นะครับ R O I อ่าเดี๋ยวจุดแรกแป๊บนึง R O I นะครับ โดยมีพิกัด latitude longitude แล้วก็ latitude เป็น point นะครับ ทีนี้ เราพลอตออกมาเป็นแลอ่าเป็นภาพสี สีจริงนะ first ภาพแรก <coughs> อันนี้คือเราใช้ แลนด์แซท นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอมันตรงนี้ <coughs> โอเค เมื่อเราได้ภาพตรงนี้ละ เราจะต้องมาทำการ สร้างนะครับ สร้าง คล้ายกับว่าพื้นที่ training area นะครับที่เราต้องการที่จะ แต่อันนี้เราไม่ได้ training area เราต้องการดูว่า ค่าลายเซ็นเชิงคลื่นของ พื้นที่ที่เราสนใจเป็นยังไงนะครับเราจะทำ นี่ผมก็ capture ไว้ตรงนี้ นะครับ capture ไว้ตรงนี้ว่าเราจะทำการ urban agriculture นะครับ water balance forest urban urban ก่อน urban เรามาสร้างตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานเลยในการเราเวลาเราหา training area เราก็จะใช้หลักการกระบวนการที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับ เป็นการดิจิทัลหรือว่าวาดลงไป ตรงนี้พอตรงนี้ปุ๊บมันจะไปโผล่ข้างบนนี้นะครับ เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่เห็นเนาะ เอาใหม่นะครับ พอ new layer ปุ๊บมันจะไปขึ้นตรงบนนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น urban พิมพ์ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันยังเป็น multi point อยู่ เราไม่ต้องการเราต้องการให้มันเป็น feature feature ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคไปไม่ต้องไปทำ property อะไร นะครับ อันนั้นจะไปทำทีหลัง ตรงนี้ แล้วจากนั้นนะครับเราจะ อันนี้เป็น feature ละโอเค จากนั้นเราจะทำการ digitize นะครับในพื้นที่เมือง ตามที่เราเห็นเนี่ยนะพื้นที่เมือง เอ็น ซี ได้นะครับ แล้วเปลี่ยนสีก็ ตรงนี้เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนตรงนี้ สีแดงแล้วนะ แจ่มหน่อยตรงนี้โอเคอย่างนี้เอาตรงนี้นะครับพิกเซล พิกเซลเมืองก็เอาคลิก Active ปุ๊บแล้วมาวาดสี่เหลี่ยมตรงนี้ บริเวณนี้ แล้วเราจะทำอะไรต่อก็ พื้นที่แหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำ แหล่งน้ำโอเคเราก็เอาอีกอันหนึ่งเป็น water นะครับ มันจะมาตรงนี้ geometry แล้วก็เปลี่ยนเป็น water แล้วก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนให้มันเป็น feature แล้วก็เปลี่ยนสีมันซะ อย่างเงี้ยนะครับ ไม่จะเป็นสีน้ำเงิน ตรงนี้ water นะครับ เลือกเอา น้ำน่านเนาะ น้ำน่าน นะครับ อืม โอเค น้ำนี่แหละ จากมันแลนด์แซทมันสามสิบเมตรอะประมาณนี้ กลัวว่ามันจะไปติด ตลิ่งอะไรเงี้ยถ้าน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็จะเลือกง่ายๆกว่านี้นะครับน้ำน่านก็กว้างแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ กว้าง อันหนึ่งพิกเซลก็สามสิบเมตร ตรงนี้ก็ประมาณ เกือบ มันสอง สองพิกเซลกว่าๆอย่างเงี้ยก็เกือบ หกสิบเจ็ดสิบเมตร โอเค นี่ water จาก water ปุ๊บเราจะทำอะไร ทำป่าแล้วกันเนาะป่าพื้นที่ป่า ที่ป่า ที่ป่าตรงนี้ ในตรงนี้โค้ดเรา เป็นแบบนี้เนาะสีจริงไม่เป็นไรเราก็เป็นป่าตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคตรงนี้ เป็นพืชพันธุ์เอาเป็นตรงนี้ บอกว่าเป็น forest แล้วกัน forest ก็นี้ก็เปลี่ยนให้มันเป็นฟีเจอร์หน่อย forest สีเขียวแล้วก็เอาเข้มๆหน่อยนะครับมันจะได้ต่างกับไอตัว agriculture นะครับ บริเวณนี้เราเลือกบริเวณนี้ นี่คือ forest ของเรา นะครับ แล้วจากนั้นเราเลือกพื้นที่การเกษตร พื้นที่การเกษตร อันนี้ ใน น้ำลุ่มน้ำน่านเนี่ยเขามีชลประทานที่ดีนะครับชลประทานที่ดี เอ่อ ตรงนี้เอาใกล้ๆใกล้ๆมอแล้วกัน เอาจริงๆน้ำเอาตรงนี้ก็ได้นะครับในน้ำบ่อน้ำในมอเนี่ย สีเขียวๆเอาบริเวณนี้ จริงสีผสมเท็จก็จะชัดเจนกว่านะ อืม สีผสมเท็จได้ไหมฮะลองใส่แบนแปดเข้าไป แบนสี่เข้าไป นี่แบนสาม สีผสมเท็จ อ๋อไม่ใช่ เนียนเฟลตต้องเป็นแบนสี่ แบนห้าเนาะเสร็จแบนห้า อืมนี่ อืมโอเค ครับ ก็เอาง่ายๆเอาเลือก พื้นที่นาของเขานะครับ พื้นที่การเกษตร agriculture ก็จะเป็นเนี่ยสีมันต่างกันแสดงว่าอาจจะเป็นพืชคนละอันชนิดกันหรือว่าเป็นพืชคนละวัยกันนะช่วงคนละช่วงเวลาเออนี่เราต้องทำ agriculture ก็ new layer ไปแล้วก็ agriculture นะครับทีนี้เราเป็นให้มันเป็นเป็น feature นะครับเราจะทำการพิจิตใจเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่อ่าขาดอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยตรงนี้เช็คดูหน่อย Urban Agriculture Water อะไรแล้วอ๋อขาดดินนะครับขาดพื้นดินเปิดโล่งนะครับพื้นดินเปิดโล่งอืมพื้นดินเปิดโล่งนะครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับพื้นดินเปิดโล่ง visualization composite พื้นดินเปิดโล่งเราเข้าไปดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แลนด์แซด แปด แลนด์แซด แปด การผสมสีของ แลนด์แซด แปด พื้นดินเปิดโล่งก็คือผมต้องการ ห้า หก สี่ เราเอา ห้า หก สี่ นะครับต้องการแยก land กับ water เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเลือกอันนี้แทนนะครับไปเลือกพื้นดินเปิดโล่งที่มีความชื้นนะครับมันจะมีปัญหาอะไรนะห้า หก สี่ใช่ไหมห้า หก สี่นะครับห้า หก สี่นะครับโอเคมาตรงนี้ละห้า หก สี่แล้วเราก็ไปที่แถวพื้นที่ที่นะเมื่อกี้ผมผมไม่มั่นใจว่าพอดูสีผสมเท็จเมื่อกี้ที่แบบพืชพันธุ์เนี่ยเราไม่มั่นใจว่าไอ้ที่เปิดโล่งของเราเนี่ยมันมีความชื้นอยู่ไหมอันนี้เห็นสีม่วงๆเนี่ยที่เป็นความชื้นอยู่นะครับถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยเปิดโล่งนะเปิดโล่งถ้าเป็นสีส้มๆเนี่ยแสดงว่ามีพืชพันธุ์โอเคอันนี้เราก็มั่นใจละว่าเราเลือกพื้นดินเปิดโล่งอ่าเดี๋ยวถ้าอย่างนี้ให้ active ลบได้นะครับเราดันไปทำ agriculture มีสอง polygon ละนี่เราเลือกปุ๊บแล้วก็ delete นะครับเราต้อง new layer ก่อน new layer แล้วมาตรงนี้นะแล้วก็ barren land หรือว่า soil ก็ได้ soil ที่เขาจะเป็น bare soil bare soil อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนมันเป็น polygon โอเค แล้วเราก็ใช้ไอ้ bare soil โอ้ลืมเปลี่ยนสีนะ สีเหลืองๆแล้วกันนะ นะครับ อย่างนี้ปึ๊บ ไปในตรงนี้เลยแต่มันมีตรงนี้อยู่นะครับ เอาละทีนี้เราได้ครบแล้วนะครับ ในส่วนของ โค้ดเราเราต้องการที่จะ plot ออกมานะครับ plot ออกมา นี่ เราต้องการจะ plot plot band band หนึ่งถึงเจ็ดของ แลนด์แซท นะครับ ก็ sample เราบอกว่า sample โดย E E feature collection urban agriculture water barren forest อันเนี้ยผมต้องเปลี่ยนชื่อละ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนชื่อไปจาก barren เนี่ยเป็น bare soil อย่างนี้ต้องระวังนะ เวลา นิสิตเอาไปทำเนี่ย นิสิตต้อง ดูหน่อยว่าโค้ดผมมัน เพราะว่า อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมี ตรงนี้อาจจะงงกัน urban เดี๋ยว urban ตรงไหม ตรง water water ตรง ลำดับไม่เป็นไรนะ forest forest สะกดตรง agriculture โอ้ เป็นตัวใหญ่นี่ ตรงก็ได้ agriculture อ่ะ แก้เอาจะง่ายกว่าเนาะ bare soil เป็น barren นะครับ นี่เป็นเห็นไหมมัน barren เนี่ยมันไม่มีมันเป็นสีดำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ้าผมเปลี่ยนชื่อมันให้มันตรงกับโค้ดนะครับ barren นี่ก็จะกลายเป็นสีม่วง โอเค ทีนี้ feature collection นะครับ ในโค้ด เราต้องการ sample ตรงนี้โดยใช้ feature collection feature collection คือเป็นชุดรวมของ polygon เอา polygon มารวมกัน แล้วเอา polygon เนี่ยไป subset band หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ Urban ก็จะมี band หนึ่งถึงเจ็ด สามารถ plot ออกมาได้ plot ค่าออกมาได้นะครับ อันอื่นๆก็จะสามารถ plot ค่าออกมาได้ เอากราฟอย่างง่ายไปนะครับ เราจะได้กราฟอย่างเงี้ยออกมา โอเค ก่อนก่อนไปกราฟอย่างง่ายเดี๋ยวเอา copy มาก็คอมเมนต์แบบหลายบรรทัดไว้ก่อน โอเค ผมต้องการที่จะปริ้นดูว่าไอ้ sample เนี่ยมันเป็นมันออกมาเป็นยังไง ก็ปริ้นดูนะในโค้ดไม่มีแล้วเราก็สามารถเช็คเช็คได้ว่า สิ่งที่ตัวแปรตรงนี้ถ้าทำ sample มันจะออกมาเป็นอะไร มันจะกลายเป็น feature collection ห้า element ห้า element หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า element ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ลงมา แล้วกดตรงนี้มีหนึ่งคอลัมน์อ่าเราจินตนาการได้ไหม เป็นชนิดของ feature connection ตอนนี้ตอนแรกเราเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ เราไปแก้ อืม เดี๋ยว เราเลือกตรงนี้แล้วเราไปแก้มันปึ๊บ ให้เป็น feature ใช่ไหมมันมีคำว่า feature collection อยู่นะครับถ้า feature เนี่ย มันก็คือ อ ยังไม่ใช่ชุดรวมของข้อมูล นะ collection เนี่ยคือมันรวมกันละ feature collection นะ feature ที่ศูนย์ มี polygon อะไรยังไงบ้างนะครับ มี polygon ที่มีประกอบไปด้วยห้า vertex นี่ มี vertex ก็คือมี มีมีจุด node ของมันเป็นค่าพิกัดนะครับซึ่งประกอบ กันทำให้เกิดเป็น polygon นะครับจุดตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ นี่พิกัดทางภูมิศาสตร์โอเค เราเอาไอ้ตัวเนี้ย ที่เป็น polygon เนี่ยไปสับ ไป เหมือนกับไปถามภาพว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมีค่า มีค่าลายเซ็นเชิงคลื่นหรือค่า digital number ของแต่ละ band เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในห้า feature ในห้า element เนี่ยนะครับ แต่แต่เนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตนะครับว่า เอ่อ อย่างกับไอ้ที่เรา digitize ไปเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยอย่างในพื้นที่เมืองเนี่ย อันเนี้ย มันจะมีหลายพิกเซลที่อยู่ใต้ polygon ตัวนี้มีหลายพิกเซลเห็นไหมครับ หลายพิกเซลอยู่ ถ้ามีหลายพิกเซลอย่างเงี้ย เขาจะใช้ reducer ก็คือลดข้อมูลด้วยการทำค่าเฉลี่ย ในแต่ละ band ในในแต่ละพวกเนี้ยแต่ละ band ออกมานะครับก็กลายเป็นว่า polygon ตัวนี้ก็จะในแต่ละ band ก็จะมีหนึ่งค่าหนึ่งค่าหนึ่งค่านะครับ แล้วก็ทำ scatter chart ครับอันนี้เป็นการพลอตอย่างง่าย chart แล้วก็ ยู ไอ chart image region เราสามารถ search หาใน อินเทอร์เน็ต Google ก็จะออกมาชาร์ตหลากหลายมากนะครับ reduce mean ตรงนี้อ่าแล้วเราก็ ทำการ plot เนาะ run ถ้าเรา run มา มันก็จะน่าจะได้กราฟออกมานะครับ generate chart ออกมาตรงนี้ เราได้ชาร์ตตรงนี้ปุ๊บกดอย่างนี้แน่ เมื่อกี้ได้ตรงนี้ผมก็กดไวเลยตรงนี้ปุ๊บ ก็ได้ตรงนี้ออกมานะครับเป็นชาร์ตอย่างง่ายเลย แกน x เป็น band แกน y เป็นค่า digital number นะครับ ของแต่ละ band ส่วน ไอ ซี ซี เนี่ย นะครับอย่าง ไอ ซี ซี เนี่ย ก็จะเป็นแต่ละคลาสนะครับที่ที่เรา ที่เราเลือกนะครับแต่จะไม่มีคำอธิบายอะไรเพราะเราไม่ได้เขียนอะไรเลย ไม่ได้กำหนดอะไรเลยอันนี้ชาร์ตอย่างง่ายแต่ดูอย่างยากนะครับดูยากมาก โอเคฉะนั้นจะเอาชาร์ตอย่างยากแต่ดูง่าย นะครับชาร์ตอย่างยากแต่ดูง่าย ก็คือชาร์ตนี้ ทีนี้การใช้โค้ดก็เคยพูดไปแล้วว่า สามารถ copy C and D copy and develop ได้นะครับเราเราเรา copy แล้วมาดัดแปลงนะครับ อันนี้เขามีโค้ดอยู่แล้วเราก็ใช้โค้ดของเขาเลยถ้าเรา แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็ดัดแปลงนะครับในอนาคตได้ อันนี้ดูก่อนเดี๋ยวเรารันก่อนแล้วกันเนาะ รันก่อนปุ๊บ ยังไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นยังไงอ่านี่ปุ๊บแล้วเราก็กดตรงนี้ ดูอ่านะฮะแกน x ก็จะเป็น หน่วยเป็นนาโน นาโนเมตรอ่าก็สิบยกกำลังลบเก้าเนาะไม่ได้เป็นไมโครเป็นนาโนเมตรแล้วก็ reflectance นะ digital number เนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วส่วนตรงนี้ อ่าก็จะกลายเป็น ในส่วนของ ค่า แต่ละแต่ละชนิดนะครับแต่ละชนิด ทีนี้ตรงนี้เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนะ อืม ก็คือสีเนี่ย จะสอดคล้องตรงนี้นะครับก็คือ red red ก็จะกลายเป็น herbal light green ก็จะกลายเป็น agriculture blue นะครับดูตรงนี้ก็ได้ มันอยู่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับอยู่ด้านบนของตัวเนี้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้มันตรงนี้อีกเนาะ ถ้าขยับอย่างเงี้ยจะเต็มเลยเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพอย่างเงี้ยไม่ได้ไอ้ภาพนี่ดาวน์โหลดได้นะครับดาวน์โหลดเป็น เอส วี จี เป็น พี เอ็น จี ได้เอาไปทับประกอบรายงานได้ อืม เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ โอ้ตรงนี้ทำไมมันไม่ออกมาอย่างนั้น ดูกินเลส ศูนย์ ศูนย์ ซีรีส์ เป็น red red คือ herbal light green คือ agriculture อ่า ครับ แต่ตรงนี้ออกมา เออตรงนี้ไม่ไม่ออกมาอย่างที่เหมือนโค้ดเดี๋ยวลอง รันตรงนี้ดูนะ โอ้ตรงนี้ไม่ออกมา Urban Agriculture Water Balance Forest Urban Agriculture ลอง Agriculture Urban อ่าเราลองรันดูนี้ เกี่ยวกับตำแหน่ง เอ่อ ไม่เกี่ยวเนาะ ผมกำลังหาว่าทำไมมันไม่ขึ้นอย่างเขานะครับ Feature Collection ตรงนี้ อืม โอ้นี่ขาดไปอันหนึ่ง property ต้องมี label ตรงนี้นะครับ ต้องมี label ตรงนี้ property value label เป็น water property value นะครับ label แล้วก็บอกตรงนั้น เพราะว่าไม่ label มันจะไม่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็แก้ได้ ก็คือ property at ตรงนี้นะครับ label urban นะครับ ใส่ทุกอันไป อ่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น property label value ก็เป็น agriculture นะครับ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน label ป้ายชื่อมันนะ water นะครับอันนี้ไม่ ตรงนี้เป็น barren ก็เป็น barren นะครับ อืม ไม่ใช่สิ อืม อย่างนี้ barren แล้วก็อันนี้เป็น forest เนาะ label forest นะครับ อย่างนี้ โอเค รัน มีไหม มายัง นี่ มาละ มาละนะครับ มาละ กดตรงนี้ไป ก็จะกลายเป็น herbal herbal เป็นอย่างนี้ นะครับ water นะครับสูงโด่ง เข้ามาพอในช่วงมีอินฟราเรดก็ลดต่ำลง ไปเรื่อยๆ agriculture นะครับ ตรงนี้สูง forest ก็ตรงนี้สูงนะ สูงใน near infrared ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ urban urban นี่ก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สูงโด่งไป จนถึง short wave ถึงฝั่งนู้นเลย แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวเรา capture ตรงนี้ capture ในส่วนนี้นะครับ ใส่ใน ในส่วนนี้อ่า มันใกล้เคียงกันไหม นี่นะครับ อันนี้ soil soil ก็คือ barren เนี่ยแหละ soil เนี่ยก็ค่อยค่อยๆโด่งขึ้นโด่งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ forest นี่ forest forest ตรงนี้นะครับเลยพวกนี่ infrared เนี่ยก็สูงไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ water ก็โด่งในช่วง visible อันนั้น blue นะครับ band blue blue green เนี่ยสูงแล้วก็ drop มา red แล้วก็ drop มาเรื่อยๆอ่าโอเคนะครับเนี่ยอันนี้ก็ตรงกับทฤษฎีนะนะครับ ตรงกับทฤษฎีเส้นเชิงคลื่นนะครับ เดี๋ยวสไลด์ก็จะอัปโหลดให้ตรง description นะครับ ตรงนี้ก็เราก็ได้เรียนไปแล้วในส่วนของนะครับการทำชาร์ตอันนี้ดาวน์โหลดได้เลย เอาไปใช้ในประกอบในรายงานได้นะครับถ้าใครมีอย่างนี้ก็จะได้คะแนนค่อนข้างเต็ม เพราะว่าเราพิสูจน์ไปแล้วว่าจุดที่เราเลือกเนี่ยโอเคมันใช่นะครับมีความถูกต้องนะครับเราเรียนเรื่องชาร์ตนะครับชาร์ตเอออธิบาย chart chart ก็คือ plot option ตรงนี้เป็นพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ มี title คือชื่ออ่ามี <coughs> axis ก็คือชื่อของแกนแกน x horizontal เนาะ horizontal แกน x ชื่อแกน y vertical axis line width เราเพิ่มขนาดมันได้นะครับสอง สาม สี่ อะไรเงี้ยลองเพิ่มดู point size นะครับคือจุดเนี่ยขนาดเพิ่มขนาดได้ แล้วก็ series เนี่ยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับก็คือ red ให้เป็น purple นะครับหนึ่ง green สอง blue สาม yellow green ตรงนี้อะไรเลย แล้วก็ wavelength นะครับ wavelength ที่เราที่เราใส่เข้าไปตรงตรงเนี้ยอ่านะครับว่าไอตัว red เนี่ยตรงกับ wavelength อะไร อันนี้ต้องไปดูในใน แลนด์แซท แปด นะครับ spectral ของมัน แล้วก็สร้างกราฟสวยกว่าเดิมนี่คือตัวเนี้ยมีข้อมูลตรงนี้ป้อนแล้ว แล้วเราก็มาใส่ตรงชาร์ตสองเนี่ย U I chart image region แล้วตัวนี้ก็ subset sample และ reduce mean นะครับ ใช้ค่า reduce mean แล้วก็ option มัน แล้วก็ใส่ scatter plot ไปด้วย แล้วก็ plot แบบ line นะครับ มีเส้นด้วยนะแล้วก็ print ออกมา ก็จะ print ออกมาในคอนโซลตรงนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ